สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ไทยนิวส์ออนไลน์นะคะ จะมานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณปุยฝ้ายค่ะ คุณปุยฝ้ายณัฐพัชรยอมรับนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเธอเองก็มีปัญหาในเรื่องบนเตียงค่ะ หลังจากมีการใช้ชีวิตคู่มาร่วมๆสักสองเดือนแล้วนะคะ มันแย่จนถึงขั้นเอ่ยปากค่ะ บอกว่าให้สามีเนี่ยไปมีเมียน้อยก็ได้นะ แต่คำตอบที่ได้จากคนรักเนี่ยยิ่งฟังแล้วก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่ารักแฟนมากขึ้นไปอีกนะคะ อุ้ยสวีทอะไรขนาดนั้นคะ เรื่องราวนี้ค่ะสำหรับคุณปุยฝ้ายณัฐพัชรนะคะ วิพัฒน์เดชตระกูลค่ะ เธอเนี่ยเป็นนักร้องสายประกวดมาตั้งแต่อายุยังน้อยๆแล้วนะคะ เธอเองก็มีการตระเวนแข่งขันตามเวทีต่างๆมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Yamaha Thailand Music Festival เอ่อ Panasonic Star Challenge ก่อนที่จะมีการเข้าร่วมประกวดในเวทีของ True Academy Fantasia ซีซั่นที่สี่ หรือว่า เอ เอฟ สี่ นะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะเธอเองนะคะมีความสามารถในการร้องเพลงหลากหลายแนวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงป๊อป เพลงลูกทุ่ง ลูกกรุง จากนั้นคุณปุยฝ้ายค่ะ ก็มีผลงานร่วมกับเพื่อนๆ แล้วก็มีผลงานเดี่ยว เพลงแรกก็คือมือที่สาม แล้วก็เพลงประกอบละครอีกมากมายเลยนะคะ ทางด้านของงานแสดงค่ะ คุณปุยฝ้ายเนี่ยมีโอกาสได้ร่วมแสดงละครเวที เอ เอฟ The Musical ตอนโจโจ้ซังนะคะ เป็นการแสดงละครเวทีเรื่องแรกจากนั้นเธอเองเนี่ยก็ได้มีการเล่นละครเวทีอีกหลายๆเรื่องเลยค่ะ รวมถึงได้มีผลงานการแสดงต่างๆตามมาทีหลังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบทบาทต่างๆที่หลายๆคนเนี่ยจดจำเธอได้นะคะ งานนี้ต้องบอกเลยว่า เธอเองเนี่ยได้มีโอกาสมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษนะคะ ในรายการ Club Friday Show มาเปิดเผยเรื่องราวในชีวิตนะคะ เป็นเรื่องราวของความรักนั่นแหละค่ะ แบบทุกซอกทุกมุมในใจเลยนะคะ ว่าทางชีวิตของเธอเนี่ยไม่เคยมีแฟนเลยตลอดระยะเวลา ยี่สิบสี่ ปีนะคะ อาจจะมีบ้างแต่ว่าเป็นแบบ puppy love คุณผู้ชมคะสมัยแบบเด็กๆกันนะคะ ในช่วงมัธยมปลาย แต่ก็โดนแม่จับได้ค่ะ แม่ก็เลยต้องให้เลิก เพราะว่าแม่เนี่ยดุมากๆนะคะ รวมถึงเธอเองเนี่ยก็มีการรับเล่นละครบทนางร้าย ส่งผลให้เธอเนี่ย แล้วก็หลายๆคนเนี่ยมองว่าเป็นคนที่แรงๆร้ายๆ ครอบครัวของคนที่เธอชอบเนี่ย คนที่เธอคบเนี่ยก็มองว่าไม่เอาอ่ะ ไม่โอเคกับคน ไม่โอเคกับคนแบบนี้นะคะ เพราะว่าภาพลักษณ์ดูไม่ดี ไม่เหมาะสมกับลูกชายของเขาอะนะคะทีนี้ค่ะ เริ่มจากความรักครั้งแรกในช่วงตอนวัย ยี่สิบสี่ นะคะ ในช่วงเด็กๆเนี่ย เธอเองบอกว่าไม่เคยมีแฟนเลยนะคะ เป็นแค่ puppy love ธรรมดา อย่างที่เราเราเคยรู้จักกันนั่นแหละค่ะ แบบสมัยเด็กๆ ชอบคนนั้นคนนี้นิดๆหน่อยๆ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่กล้าคบมากหรอก เพราะว่าแม่เนี่ยดุมากๆ ช่วงที่มี puppy love เนี่ยแม่จับได้ใช่ไหมคะ พอกลับมาถึงบ้านปุ๊บ แม่บอกเลยว่าจะเลิกคุยกันเองหรือว่าจะให้แม่ทำให้เลิก เธอก็เลยไม่กล้าค่ะ เพราะแม่ดุมากนะคะ ก็เลยน่าจะคุยๆแบบเล่นๆเฉยๆ ตอนนั้นก็เลยเลิกไปค่ะ หลังจากที่เธอนะคะ พอ ผ่านเรื่องราว Puppy Love มาแล้วก็เข้าวงการ พอเข้าวงการเสร็จปุ๊บก็มีความรักอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ มันก็เกิดขึ้นมานะคะ แต่ว่าก็ต้องเลิกรักกันไปเลิกลากันไปค่ะ เพราะว่าเธอเนี่ยรับบทเป็นนางร้าย ด้วยความที่คุณปุยฝ้ายเนี่ยจะเป็นนางร้ายมาตลอดใช่ไหมคะ ในช่วงเวลาที่โสดเนี่ยเหมือนว่าช่วงที่เลิกกับพี่แม็กไปเนี่ยก็มีโอกาสได้คุยกับคนคนนึง เธอเองบอกว่าจริงๆแล้วก็รู้สึกดีนะ รู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ เอ้ยเป็นคนรักที่ดีจังเลยอ่ะ มันควรจะดีนะ แต่ว่าทางบ้านเขาก็รู้ รู้สึกว่ามันไม่ได้อ่ะ ทางบ้านเขาไม่โอเคนะคะ บอกว่าผู้หญิงแบบนี้เนี่ย ภาพลักษณ์ไม่โอเค ภาพลักษณ์ไม่ได้ เล่นเป็นตัวร้ายมา เล่นเซ็กซี่มา ถ่ายเซ็กซี่มา ถ้าลูกถามว่า เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ แม่เป็นแบบนี้เนี่ย จะตอบลูกว่ายังไง เธอเองก็เลยแบบ เฮ้ย ทำไมอ่ะ เธอรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันก็ต้องมีเหตุผลหรือเปล่า ก็เราเป็นงานของเราอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำให้รู้สึกว่าไม่ได้ละเพราะคุณค่าของเราเนี่ยอยู่ที่เรา มันไม่ได้อยู่กับการที่ลมปากของใคร หรือว่าการที่คนอื่นจะต้องแบบเข้าใจหรือไม่เข้าใจเราอะนะคะ มันเป็นเรื่องของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นจะต้องไปทำอะไรให้เขาเชื่อเรา ก็บอกเขาว่าให้รีบกลับไปหาครอบครัวเถอะ ซึ่งความรักครั้งนั้นเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เธอบอกว่าไม่น่าจดจำเลยนะคะในตอนนี้ค่ะ ความรักปัจจุบันของคุณฝ้ายเองเนี่ยก็มีคุณบอยพิษณุนะคะ เป็นพ่อสื่อให้ พี่บอยเนี่ยบอกว่าเขาทำหน้าที่ของเขาเนี่ยเต็มที่เลย เป็นพ่อสื่อสุดพลัง มาบอกว่าเนี่ยปุยฝ้ายมีผู้ชายคนนึงจะแนะนำให้รู้จักนิสัยดีมากๆ เออ แล้วก็อยากจะให้คุณฝ้ายเนี่ยทำความรู้จักนะคะ คุณฝ้ายก็เลยบอกอ๋อโอเค ก็เลยขับรถไปหา ทีนี้ เขาบอกว่าโอเค ถ้าสมมุติว่าน้องไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะ ไปเจอปุ๊บไม่โอเคก็กลับแค่นั้นเอง เธอก็เลยบอกอ้าวโอเคโอเค ถ้าไม่ชอบก็เดี๋ยวเธอกลับเอง พอไปถึงที่ร้านปุ๊บ เธอก็เลยนั่งกิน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 อย่างเดียวค่ะ ไปกินโอมากาเสะนะคะ ในใจตอนนั้นคิดว่ายังไงเขาก็ต้องเข็ดแน่นอน เพราะว่าเธอเองตอนนั้นกินไปหมดหมดเกือบ สี่หมื่น นะคุณผู้ชมคะ ซึ่งแทนที่เขาจะตกใจใช่ไหมคะ ว่าเธอเนี่ยกินเยอะขนาดนั้นเนี่ย เปล่าค่ะ ตรงกันข้ามก็คือว่าเขาบอกนะคะ บอกว่าชอบคุณปุยฝ้ายมาก เป็นธรรมชาติมาก เวลากินก็รู้สึกว่ากินแบบอร่อยอร่อยนะคะ ชอบผู้หญิงกินเก่ง ชอบผู้หญิงที่เป็นธรรมชาติ ก็เลยบอกเขาวันนั้นที่กินโอมากาเสะว่า อืม จริงๆแล้วเนี่ยบอกตรงๆเลยนะเอ่อพี่ตาม ฝ้ายไม่ได้ชอบพี่นะ ก็บอกเขาไปตรงๆเลยตอนนั้นนะคะ แต่ว่าก็ไม่รู้ดีเทลรายละเอียดว่าจริงๆแล้วเนี่ยไปชอบปิ้งปังปังกันตอนไหนนะคะ จนมาถึงวันที่เป็นเจ้าสาวค่ะ ก็เริ่มมีการใช้ชีวิตคู่กันมาประมาณสองเดือนแล้วนะคะ ต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถามว่ามันมีปัญหาไหม มันก็มีปัญหาค่ะ โดยเฉพาะเรื่องบนเตียง ก็คือ แต่งงานกันแค่สองเดือนใช่ไหมคะ มันก็ต้องเป็นช่วงแบบข้าวใหม่ปลามันนะคุณผู้ชมคะ จริงๆแล้วเธอบอกว่ามันมันก็แย่นะคะ แย่มากเลย คุณปุยฝ้ายเองบอกว่าเคยบอกเขานะคะ บอกว่ามีเมียน้อยไหม เพราะตัวเธอเองเนี่ยรู้ว่าตัวเองเนี่ยไม่ค่อยดีหรือว่าแบบไม่ค่อยโอเคในเรื่องบนเตียงอย่างนี้สักเท่าไหร่ ผู้ชายค่ะฝั่งพี่ตามเนี่ยเขาก็หันมาบอกว่าเฮ้ยฝ้ายอย่าพูดจาแบบนี้นะเขารักเรานะไม่เคยคิดจะทำอะไรแบบนั้นเลยและอีกอย่างเนี่ยพี่ตามเป็นคนที่ถือศีลด้วยนะคะอย่าพูดแบบนี้แต่ตอนนี้ถามว่าดีขึ้นไหมมันก็ดีขึ้นแล้วนะคะก็เรียกได้ว่าเดือนละครั้งก็โอเคค่ะคุณผู้ชมค่ะทีนี้ค่ะเธอบอกนะคะบอกว่าพี่ตามเนี่ยเขาเป็นคนดีมากๆเขาเคยพูดว่าชีวิตฝ้ายเนี่ยเหนื่อยมามากแล้วเขาอยากจะเป็นคนที่ดูแลแม้กระทั่งในเรื่องของการที่จะมีลูกอ่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะเธอเองเนี่ยจริงๆเราบอกตรงๆว่าไม่อยากมีนะคะคุณฝ้ายเนี่ยบอกเขาว่าเนี่ยไม่อยากมีเลยก่อนหน้านี้ก็บอกเขานะว่าไม่อยากมีลูกเขาเองก็ร้องไห้เลยคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเขาผิดหวังนะคะทีนี้ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้เนี่ยถ้าเป็นพ่อของลูกเราเนี่ยคงจะไม่ต้องมานั่งกังวลหรือว่าเจ็บปวดอะไรเลยเนาะแล้วอีกอันนึงที่ทำให้เขาเนี่ยมีความสุขก็คือคุณปุยฝ้ายเองนั่นแหละค่ะคุณปุยฝ้ายบอกนะคะบอกว่าขอบคุณที่รักแล้วก็จริงใจกับฝ้ายนะคะแล้วฝ้ายเชื่อมั่นว่าพี่ตามจะเป็นสามีที่ดีแล้วก็เป็นพ่อที่ดีของลูกได้ของลูกได้นั่นเองตอนนี้ยอมมีลูกแล้วนะคะก็คือเรียกได้ว่าเปิดใจแล้วล่ะค่ะตอนนี้ค่ะเราก็เลยเรียกได้ว่าเป็นการออกมาเปิดเผยแบบหมดเปลือกเป็นแค่เรื่องราวคร่าวๆเท่านั้นนะคะที่เรามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังเอาเป็นว่าใครอยากฟังเรื่องราวชีวิตของคุณปุยฝ้ายเนี่ยแนะนำให้ไปดูนะคะในรายการ Club Friday Show ในวันเสาร์ที่สิบสองกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ค่ะเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องอมรินทร์ทีวีได้นะคะอาจจะอยากรู้มากขึ้นกว่านี้นั่นเองค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม